สาระเร็ว channel ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับ นาฬิกาดิจิตอล ยี่ห้อ lasika นะครับ รุ่นนี้ก็มี น็อตฝาหลังอยู่ 4 ตัวนะครับ ใช้ไขควง4แฉกนะคลายน็อตออกมาให้หมดนะครับ ทั้ง 4 ตัวนะ โอเค หลังจากที่เราเอาออกมาเสร็จนะครับ ก็ระวังยางด้วยนะครับ สังเกตดูด้วยนะครับ ว่ายางเขาปลิ้นไหม แล้วก็ตัวนี้ใช้ถ่านนะครับ3โวลต์นะ โอเค ยกออกมาข้างนอกแล้วเราก็ คลายน็อตออกมาด้านหนึ่งนะครับ ที่บังคับถ่านไว้อยู่นะ โอเค ระวังน็อตหายด้วยนะครับ เอาออกมานะครับ ตัวนี้เขาจะใช้ถ่าน3โวลต์นะครับ เบอร์ 2025 นะ แต่ตอนนี้นะครับ แอดไม่มีเนาะจะใช้เบอร์ 2016 นะครับ ซึ่ง เขาจะบางกว่านะ แต่วงรอบเขาจะเท่ากันนะครับ ขนาดวงรอบเขาจะเข้ากันก็คือใช้แทนกันได้ แต่ก็จะใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ พวกนี้จะใช้แทนกันได้หมดไม่ว่าจะเป็น 2016 หรือว่า 2025 นะครับ แต่ถ้าเรา จะเอาบางแทนหนาได้นะครับ แต่ ไม่แนะนำให้เอาหนาแทนบางนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาแบบหนาแทนเนี่ย มันจะทำให้บางทีมันกดทำให้จอแตกได้นะครับ เรามาทำกันต่อนะครับ ก็คือ เอาขั้วบวกไว้ด้านล่างนะครับอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไป แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปนะครับระวังกระเด็นหายด้วยเนาะ เราก่อนจะใส่เราก็ดัด แผ่นดันนะครับ ขั้วถ่านให้มันงอนิดนึงนะ เราจะได้ใส่ได้ อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับใส่ ถ่านที่บางกว่านะครับเมื่อได้เสร็จเราก็ ประกอบเข้าไปเลยครับ บางทีตรง ขาเขานี่เขาจะเกี่ยวกับ แกนด้านในนะครับ ต้องดันเข้าไปให้มันหลบแกนกดด้านในเข้าไปนะ มันถึงจะยัดเข้าไปได้นะ อันนี้ต้อง ใช้อะไรดันก่อน ขาเขานะให้เขาหลบกันนะครับ มันจะได้ไม่เกี่ยวกัน มันไม่งั้นมันจะดันไม่เข้านะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ เอายางใส่นะครับ ดูให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มันปิ้นออกมานะ ก่อนที่เราจะใส่ฝาหลัง ฝาหลังนี่ก็ต้องตั้งให้ถูกด้วยนะครับ เอาด้านหัวไว้ด้านบนนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับ ไม่งั้นเสียงเขาจะไม่ดังนะ เราต้องใส่ให้มันไว้ด้านบนอย่างนี้นะ โอเค อย่าสลับนะครับ สลับแล้วบางทีเสียงเขาไม่ดังนะ โอเค ก่อนจะใส่ก็ระวังนิดนึงนะครับ ยางเขาจะปิ้นออกมานะ ถ้ายางเขาปิ้นออกมาน้ำมันจะเข้านะ จะทำให้เสียนะ โอเค กดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่น็อตครับ เช็คดูก่อนนิดนึงนะโอเคเนี่ย ก็คือเราใส่เข้าไปถูกต้อง เราจะกดได้ทุกปุ่มนะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เปลี่ยนถ่านนาฬิกา lasika นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ สาระเร็วของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ